ครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางการเดินทางไปงานคนโสดคนเหงาขึ้นเขาแก่งเรียงนะครับจุดสตาร์ทจะเริ่มอยู่ที่สี่แยกแก่งเซียนนะครับเป็นแยกนี้คือแยกแก่งเซียนนะครับ ก็เลี้ยวขวาตามป้ายนะครับไปอำเภอศรีสวัสดิ์ จากแยกแก่งเซียนเมื่อกี้นะครับก็ประมาณหกสิบห้ากิโลนะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงท่านก็จะถึงเขื่อนศรีนครินทร์นะครับซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้สถานที่การจัดงานทางไปอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับท่านจะได้ชื่นชมความงดงามนะครับ ของธรรมชาติ ถ้าท่านมาถึงตรงนี้นะครับท่านก็ เข้าเขตศรีสวัสดิ์แล้วครับนี่เราเรียกว่าสะพานลำสะดองนะครับ ระหว่างอำเภอเมืองกับ อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับมีป้ายยินดีต้อนรับนะครับต้อนรับคนโสดคนเหงาทุกท่านนะครับ นี่ครับศูนย์เพาะพันธุ์วัวแดงนะครับท่านก็อาจจะ แวะมาเยี่ยมชมก่อนก็ได้ครับก่อนที่เข้าไปที่งานนะครับหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถแวะเที่ยวเยี่ยมชมก่อนได้ครับเนี่ยก็เรียกว่าศูนย์วิสาหกิจชุมชนบ้านแก่งแคบ นะครับตอนนี้ดอกไม้กำลังสวยเลยครับบ้านแก่งแคบหมู่บ้านที่ได้รับรางวัลหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองปีนี้เนี่ย ท่านมาแวะเที่ยวนะครับ ดูอ่าครับท่านก็จะเจอป้ายนะครับจะสวัสดีต้อนรับคนโสดคนเหงาทุกท่านครับ ก็ท่านก็จะพบเจอรีสอร์ทนะครับอยู่สองข้างทางเลยนะครับ แวะกินคาเฟ่ชมวิวนะครับแม่น้ำนี่คือความ สวยงามนะครับของอำเภอศรีสวัสดิ์ ซ้ายมือก็คือแม่น้ำแควใหญ่นะครับ นี่ก็ใกล้แล้วครับอันนี้เป็นเดอะฮับนะครับมีชื่อเสียงด้านกาแฟของศรีสวัสดิ์แวะชิมได้ เข้าเขตเอราวัณนะครับท่านสังเกตง่ายก็จะมี ปั๊มเป็นจุดแวะพักรถนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านมาถึงเขตของเอราวัณแล้วนะครับก็จะใกล้ถึงเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะครับ มีร้านไก่ย่าง ส้มตำ อะไรอร่อยนะครับ หลายร้านครับหลายร้านที่นี่ มีชื่อเสียงนะครับต้องชิมให้ได้นะครับครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าเขตที่จะเข้าไปสู่เขื่อน ศรีนครินทร์นะครับสังเกตง่ายครับมีป้าย นะครับใหญ่โตนี่ฮะท่านเข้าไปเลยนะครับ ตลอดนะครับ ผ่านซุ้มประตูมาได้สัก ระยะหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อจะ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่ครับ ซ้ายมือเนี่ยท่านก็มีทางที่ไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณได้นะครับก็จะเป็นตลาดเอราวัณด้วยนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถ แวะ ซื้อของอะไรก่อนที่จะขึ้นเขาไป ท่านสังเกตนะฮะซ้ายมือมีป้ายว่า ถ้ำพระธาตุก็เลี้ยวซ้ายนะครับสังเกตไม่ยากครับมีป้ายบอกเลยครับ นะครับ จุดนี้ครับท่านนี่คือจุดที่ท่านจะขึ้นไปบริเวณการจัดงานนะครับ ทางขึ้นเขาแก่งเรียงนะครับก็ไม่ได้ลาดชันอะไรนะครับก็นั้นรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์ ก็ขึ้นมาสบายๆก็จะถึงแล้วครับบริเวณใกล้ๆสถานที่จัดงานนะครับก็ถ้าท่านเห็นองค์พระศิวลึงองค์ใหญ่นั่นคือ สถานที่จัดงานนะครับนี่ก็ถึงแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จะมีเวทีคอนเสิร์ตลานวัฒนธรรมการเผาข้าวหลามนะครับ ส่วนนี้เราจะทำเป็นลานจอดรถโบราณนะครับแล้วก็ ที่จอดรถ ให้สำหรับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับพื้นที่ ครับนั่นก็เป็นเรื่อง เส้นทางนะครับมาสู่สถานที่จัดงานคอนเสิร์ตคนเหงาขึ้นเขาแก่งเรียงนะครับ เออสำหรับเรื่องที่พักแล้วก็มีรีสอร์ทและแพอยู่หลาย เจ้าของผู้ประกอบการนะครับเดี๋ยวก็ให้ติดต่อตามเบอร์ที่ผมอาจจะประสานอยู่เนี่ยหน้าจอนะครับ
จะไม่โทษโทษโทษจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย
คนโสดคนเหงาขึ้นเขาแก่งเรียงนะครับทางอำเภอเองได้จัดเตรียมของที่ระลึกนะครับแจกสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเป็น พัดสานไม้ไผ่นะครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ของชุมชนนะครับทางอำเภอก็ไปจ้างผลิตนะครับแล้วก็รายได้ให้กับชุมชนไปนะครับแต่เราจะแจกฟรีสำหรับท่องเที่ยวนะครับก็เป็นพัดแบบกระทัดรัดนะครับแล้วก็จะมีคำเก๋ๆนะครับตามบรรยากาศของคนโสดคนเหงานะครับ นี่ไม้ไผ่นะครับ หา หาไม่ไม่ยากนะครับในอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับในในอำเภอเรามีไม้ไผ่เยอะนะครับ แล้วก็อ๋อ
จาก ก็ต้องเหลา
อ๋อ
ถ้าไม่ ขูดเสร็จก็ต้องมาสาน
ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นาน ถ้าได้สานไม่นาน
อ๋อสามไม่นานอันนี้เป็นใบพัดแล้วนะแต่เดี๋ยวเราต้องมาใส่ด้าม สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับฟรีนะครับสำหรับท่องเที่ยวท่านเราจะแจกอยู่สี่ร้อยอันนะครับที่ยี่สิบ สองร้อยอันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกสองร้อยงานตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับท่านมาที่บูธของอำเภอนะครับแค่ท่านชูบัตรนะครับว่าท่านไม่ใช่คนอำเภอศรีสวัสดิ์ท่านเป็นแขกนะครับจากอำเภออื่นหรือจากจังหวัดอื่นก็ตามเนี่ยท่านก็จะได้รับไปนะครับคนละอันเลยครับ
เธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน